เพื่อนๆมาดูอะไรเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยคะ โอ้ยทั้งสวยทั้งน่ากลัว เหมือนไฟไหม้ป่าเลยเนาะดูไกลๆ แต่ที่ไหนได้พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นค่ะเพื่อนๆ แต่เห็นแบบนี้อะสวยสยองนะคะ <laughs> เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันไม่ร้อนค่ะ หนาว ดูถนนสิคะเป็นเกล็ดน้ำแข็งเลย เนี่ยสวยมากเลยวันนี้พระอาทิตย์แจ่มใสค่ะ อันนี้ขนาดเจ็ดโมงเช้าค่ะเนี่ย ตอนเนี้ยที่ขับรถไปทำงานนะคะ ตรงเนี้ยที่เดิมค่ะ เนี่ยผ่านเส้นทางตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้ช่องทางตรงนี้สวยมากเลยค่ะ เพื่อนๆอย่าเบื่อนะ เราชอบมากเลยตรงนี้น่ะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบเหมือนเราเนาะ <laughs> เพราะว่าต้องผ่านช่องนี้ทุกวันนะคะ ต้นไม้สองข้างทางแล้วพระอาทิตย์กำลังจะขึ้น แล้วแบบมองท้องฟ้าขาวอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> ก็จินตนาการแบบธรรมชาติเนาะเพื่อนๆเนาะ เพื่อนๆคลิปเรียวไปถึงไหนกันมั่งเนาะคะ ยอดวิวยิ่งลงยิ่งลดไม่เข้าใจ คะแนนนะคะ ไอนาทีหกหมื่นนะคะ ไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะ ก็รู้ว่าตัดค่ะ แต่ว่าทำไมตัดมากกว่ายอดที่ลงเนาะ คนก็ดูเยอะนะ คอมเมนต์เยอะอยู่นะ แล้วทำไมมันลดลงลดลงไม่เข้าใจ เออไม่รู้ว่าจะท้อหรือว่าจะยังไงก็ไม่รู้ บอกไม่ถูก <laughs> แต่ก็จะหยุดไม่ได้อะเพื่อนๆ จำเป็นต้องทำต่อเนาะ อืม ทำมาจนถึงขนาดนี้แล้วอ่ะ จะออกก็ไม่ได้ วงการเรียวนี้ออกยากจริงๆเลย เข้ามาได้ครึ่งทางแล้วอะจะเข้าก็ไม่ได้ จะออกก็ยาก เพื่อนๆเป็นเหมือนกันไหมคะ แต่ก็ลงไปเนาะ หลักร้อยหลักสิบก็ลงไป เนี่ยก็วิวสวยๆอย่างเงี้ย ใครจะอดลงไม่ได้ใช่ไหมเพื่อนๆ เนี่ยต้องอดที่จะเอามาอวดไม่ได้ค่ะ มันสวยมากเนี่ย ขนาดตอนเช้ามันมืดสลัวสลัวนะคะเนี่ย ไอ้ตรงที่ขับรถเนี่ยมันมืดสลัว แต่พระอาทิตย์เนี่ยมันอยู่ไกลนู้น มันกำลังจะขึ้นค่ะ ตรงนู้นน่ะเป็นแสงสว่างแล้วค่ะ แต่ว่าตรงที่เราอยู่เนี่ยมันสลัวนะ เห็นสว่างเนี่ยมันเป็นไฟจากเสาไฟแล้วก็เป็นมุมกล้องด้วยมั้ง ทำไมมันสว่างไม่รู้ตรงเนี้ย แต่ตอนที่เราขับมันสลัวมากเลยค่ะ เป็นหมอกนะ อืม นู่นน่ะพระอาทิตย์กำลังขึ้นไกล เนี่ยเห็นไหมคะเจอ สองข้างทางนี่ก็จะเป็นเนี่ยข้างซ้ายมือนี่เราก็จะเลี้ยวเข้าไปแล้วค่ะต้นไม้ใหญ่ๆแต่แปลกเนี่ยพืชพันธุ์ต้นไม้เนี่ยมันงอกงามดีจริงๆเลยมันชอบหนาวเนาะมันไม่ มันสดเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> เหมือนแช่แข็งเลยค่ะ รถก็เยอะนะวันนี้ต่างคนต่างรีบเร่งไปทำงานเนาะ เพื่อนๆยอดวิวเอ่อน้อยอย่าไป นั่นนะคะอย่าไปท้อท้อได้แต่อย่าถอยค่ะสู้ไปด้วยกันเนาะ เดี๋ยวจะพยายามแวะเข้าทุกบ้านค่ะจะคอมเมนต์จะอะไรถ้ามีเวลาเนาะไว้เจอกันเราต้องผ่านไปด้วยกันเนาะเพื่อนๆเนาะว่าไหมรุ่นเราเนี้ยต้องผ่านไปด้วยกันให้ได้